สำนักงานคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมธุรกิจประกันภัย คปภ.เชิญชวนประชาชนในจังหวัดราชบุรี และไปพื้นที่ใกล้เคียง ร่วมประชุมสัมมนากิจกรรมส่งเสริมให้ความรู้ด้านประกันภัย และการฉ้อฉลประกันภัย ให้แก่ผู้ประกอบการขนาดกลางและขนาดย่อม SME และประชาชนเชิงรุก ที่โรงแรมณเวลา อำเภอเมือง จังหวัดราชบุรี ห้องเวลาดี 1 นางสาววริษฐา สงวนเสริมศรี รองผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรีกล่าวต้อนรับ คณะผู้บริหารสำนักงานคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัย คปภ.โดยมีนายชูฉัตร ประมูลผล เลขาธิการคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัย คปภ.มีวิทยากรผู้เชี่ยวชาญที่มีความรู้ด้านกฎหมายประกันภัย และหลักการประกันภัย เรื่องหลักการประกันภัยสำหรับธุรกิจ SME และการฉ้อฉลประกันภัย ในหลักการเข้าใจ รอบรู้ รู้ทัน ทางด้านนายชูฉัตร ประมูลผล เลขาธิการคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัย คปภ.กล่าวว่า ในการจัดอบรมสัมมนาที่จังหวัดราชบุรี เนื่องจากจังหวัดราชบุรีมีผู้ประกอบการธุรกิจ SME ภาคอุตสาหกรรม ภาคการเกษตร และอื่นจำนวนมาก ดังนั้นการบริหารความเสี่ยงของธุรกิจ SME มีผลหลายวิธี ทั้งรับความเสี่ยงไว้เอง ซื้ออุปกรณ์ป้องกันภัยต่างๆ หรือโอนความเสี่ยงให้บริษัทประกันภัย ดังนั้นธุรกิจควรมีการเอ็กซเรย์ความเสี่ยงตนเองว่า ควรมีความเสี่ยงอะไรที่อาจรับไว้เองได้เป็นต้น ซึ่งปัจจุบันมีผลิตภัณฑ์ประกันภัยสำหรับ SME ที่น่าสนใจคือ สำนักงานคปภ.ที่ส่งเสริมภาคธุรกิจ มีประกันภัยพัฒนาผลิตภัณฑ์ เพื่อตอบโจทย์ความต้องการของประกอบการ SME ในรูปแบบของกรมธรรม์ประกันภัยของผู้ประกอบการขนาดย่อม เพื่อรองรับความสูญเสียที่เกิดขึ้นสำหรับคำแนะนำผู้ประกอบการ SME ระบบประกันจึงเป็นมาตรฐานสากลที่มีอยู่ในประเทศ เข้ามาเยียวยาและช่วยเหลือให้ผู้ประกอบการได้บรรเทาความเดือดร้อนต่อไปในอนาคต ทีมข่าว True News จังหวัดราชบุรีรายงาน
ดีหลายอย่างนะคะก็ จะเป็น
ที่ กับธุรกิจ SME หรือเราใช้ชื่อว่า SOS นะครับ Smart Insurance Choice นะครับ ซึ่ง ในธุรกิจในราชบุรีเนี่ยมีธุรกิจที่หลากหลายมากๆนะครับทั้งเกษตรคืออุตสาหกรรมอุตสาหกรรมและการท่องเที่ยว ธุรกิจต่างๆเนี่ย ต้องอยากจะให้มีการเรียนรู้เรื่องประโยชน์ของการทำประกันภัย การประกันภัยมีประกันแบบรูปแบบการประกันภัยที่หลายหลากมากๆนะครับขณะเดียวกันเนี่ยสำนักงานคปภ.ก็พยายามคุยกับภาคเอกชนตลอดเวลาเพื่อแบบกรมธรรม์รูปแบบกรมธรรม์ที่สอดคล้องความต้องการของผู้ประกอบการให้ได้มากที่สุดวันนี้เราได้มีการจัดเสวนาในที่นี้เราได้เชิญภาคธุรกิจมาด้วยคปภ.มาด้วยนะครับแล้วก็ส่วนราชการต่างๆมารับฟังด้วยนะครับเราจะมานั่งฟังความต้องการต่างๆแล้วก็แจ้งให้ทราบว่าจริงๆแล้วเนี่ยในธุรกิจของเราในประกันภัยของเรามีรูปแบบกรมธรรม์ที่มากมายก่ายกองมากๆธุรกิจ SME หรือใดๆเนี่ยสามารถเลือกรูปแบบกรมธรรม์ที่สอดคล้องความต้องการของท่านได้ ประกันภัยเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะครับ มันทำให้ท่าน พลิกฟื้นคืนมาได้ในระดับหนึ่งได้เลยลองคิดดูนะครับถ้าไฟไหม้โรงงานของท่านและถ้าไม่มีการประกันภัยอะไรจะเกิดขึ้นนะครับว่าท่านจะต้องหาเงินทุนมากู้แหล่งมาเงินมาใหม่ๆแล้วก็มาสร้างเรื่องใหม่หรือในระหว่างนี้กำลังก่อสร้างโรงงานแห่งใหม่รายได้ท่านก็ไม่เข้า การประกันภัยตอบโจทย์ได้ในระดับหนึ่ง การประกันอัคคีภัยการประกันเป็นธุรกิจหยุดชะงัก สิ่งต่างๆที่เรากรมธรรม์เรามีรูปแบบต่างๆรองรับไว้ได้ นะครับจังหวัดราชบุรีเป็นจังหวัดที่มีความสำคัญมากนะครับเราจึงมาในวันนี้นะครับก็ การเสวนาครั้งนี้เราคงได้ประโยชน์สูงสุดทุกคนคงร่วมแสดงความเห็นกับเรา อย่างที่ผมกราบเรียนนะครับมีทั้งสำนักงานคปภ.มีทั้งภาคอุตสาหกรรมมารับฟังแล้วก็มีภาคอุตสาหกรรม SME ของในพื้นที่มารับฟังด้วย แลกเปลี่ยนกันครับสิ่งดีเดี๋ยวคปภ.รับกลับไปทำให้ครับขอบคุณมากครับ